สวัสดีครับกิติครับ ThaiTime Channel ครับ วันนี้มาส่งบ้านในจังหวัด สระบุรีครับ ขอรีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้กิติแล้วก็ทีมงานไพรัชทรงไทยนะครับ มาส่งมอบบ้านให้ลูกค้านะครับ ในจังหวัดสระบุรี บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านทรงไทยรูปตัว L อีกหลังหนึ่งครับ ความพิเศษก็คือปกติรูปตัว L นะเราจะโชว์เสาทั้งสองหลัง แต่นี่คือเจ้าของบ้านนะ เจ้าของบ้านเขาทำปูนชั้นล่าง เราก็เอาตัวเรือนบ้านมาวางไว้ข้างบนนะครับ รูปตัว L พื้นที่ใช้สอยนะครับ ผมรวมให้นะครับ หลังนี้นะกว้างแปดเมตรนะครับ แล้วก็ลึก เจ็ดเมตร หลังนู้นนะกว้างแปดเมตร ลึกห้าเมตร กว้างนู้นสี่สิบ สี่สิบ กว้างนี้ห้าสิบหก ห้าสิบหกเป็นร้อยหก ร้อยหกตรงกลางอีกแปด เป็นตัวเชื่อมนะฮะสองคูณสี่ แปดร้อยหก ก็หนึ่งร้อยสิบสี่ตารางเมตร ถ้ารวมตัว ตัวเชื่อมตัวบ้านนะครับ โอเคครับ เรามาดูบ้านหลังนี้นะฮะ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน ไม้สักทองนะครับทางทางทีมงานไพรัชทรงไทยเนี่ยเราจะทำไม้สักทองเป็นไม้ใหม่นะครับ เราจะไม่ทำบ้านไม้เก่านะครับ วันนี้ก็ไพรัชก็ มอบความไว้วางใจให้กิติมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นทางเลือกในการซื้อบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้มีทั้งหมดระเบียงสองระเบียงนะฮะสองระเบียงมีทางขึ้นบันไดหนึ่งรับหนึ่งบันได ผมว่าจะหนึ่งซุ้มบันไดหลังคาไม่มี อันนี้คือเปิดนะครับเป็นหลังเราไม่ใส่หลังคา เอาเป็นว่าหนึ่งหอนกละกันกับสองระเบียง แล้วก็มีห้องรับแขกหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็มีห้องนอนเนี่ยทั้งหมดสามห้องนอน หลังนู้นคือตั้งหลังเลยครับ นะสามคูณแปดตั้งห้องเลยครับ ห้องใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมนะครับ จะเรียกว่านอกชานก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับสองช่วง เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ จะแบ่งยังไงก็ได้หมดอยู่ที่เพื่อนๆ แต่ให้พื้นที่ของบ้านเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ ต่างทีมานทำนะครับ แล้วก็จะมีห้องที่ต่างระดับนะครับ บอกก่อนว่าตรงนี้สูงอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่สองเมตรห้าสิบ ช่วงนี้อยู่ที่สองเมตรสามสิบก็จะแบ่งต่างระดับขึ้น ขึ้นขึ้นข้างบนนะครับ โอเคครับ ส่วนเสานะครับผมขอพูดเรื่องเสานิดนึง เพื่อนๆมาดูเหล็กครับ อ่าเหล็กเนี่ยมีการอัดตอหม้อนะฮะตอหม้อแล้วก็มีเหล็กโผล่ขึ้นมา เราก็ใช้แผ่นเหล็กหนานะครับ เห็นไหมหนามากนะฮะเชื่อมติดกัน แล้วก็เอาเสาเนี่ยวางบนแผ่นเหล็ก เสร็จแล้วจะเห็นรอยนะฮะมาเพื่อนๆมาดูนะฮะก็คือเราใส่เหล็กพาเรตนะครับ ซ้ายหน้าและหลังขวางเข้าไปในเนื้อไม้แล้วเชื่อมต่อ แล้วใช้ลูกน็อตยึดติดนะยึดติดแล้วเราใช้ไม้เนี่ยปิดทับอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้นะเรื่องความคงทนนะครับ เราเชื่อมต่อกับฐานล่างนะครับ ไม่กระยับกระเยื่อนนะครับ นะโอเคนะครับ นี่คือเสานะครับ เสานี่จะอยู่ที่หน้าแปด อาจจะมีเหลื่อมๆอยู่บ้างนะอย่างเสานี้ใหญ่ขึ้นมา คือเราเอาตาม ขนาดของต้นไม้นะครับแต่นี่โอ้โหเหลานี่ออกเยอะนะท่านผู้ชมพวกกระพี้พวกเปลือกอะไรพวกนี้เอาออกหมดเหลือแต่แกนใน แกนในไม้สักและอายุของไม้ไม่ต้องห่วงเลยครับแล้วบอกก่อนนะว่าเสาเนี่ยคือเสาต้นเดียวนะไม่ใช่ว่าขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ต่อขึ้นไปขึ้นข้างบนไม่ใช่นะเพื่อนๆเข้าใจผิดนะ เป็นเสาต้นเดียวจากตรงนี้สองเมตรเจ็ดตรงนู้นอีกสามเมตรสิบก็คือจากพื้นบ้านคือถึงฝ้าเพดานอ่ะ สองเมตร อ่าเจ็ดสิบเซนรวมแล้วเสาเนี่ยโอ้โหเกือบหกเมตรอ่ะเสาต้นเดียวนะท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะอ่ะเรามาดูภายในนิดนึงนะครับ นี่คือ บ้านหลังนี้คือทำสองหลังเป็นรูปตัว L นะครับตรงนี้ก็จะมีตัวเชื่อมอยู่สองคูณสี่นะครับสองคูณสี่นี่คือตัวเชื่อม อ่ะมาดูฝั่งนี้นิดนึงนะฮะคานเนี่ยเราใช้คานอ่ะขนาดโอ้โหนิ้วครึ่งนะฮะนิ้วครึ่งครึ่งสิบนะฮะนิ้วครึ่งสิบประมาณสิบ จริงๆก็ได้ครึ่งแปดครึ่งเก้านี่ได้หมดเลยท่านผู้ชมนะครับส่วนอีกหลังอยู่นี่ฮะ ฮะมาดูอีกหลังหนึ่งนะครับ นะหลังนี้คือความพิเศษเขาเจ้าของบ้านเนี่ยเขาทำฐานไว้ข้างล่างก็คือทำชั้นล่างไว้เตรียมไว้คานไว้ส่วนเราทางทีมงานไพรัชทรงไทยก็เอามาวางไว้ข้างบนนะแต่ส่วนมากนะไพรัชทรงไทยนะก็จะมาประกอบหน้างานไม่มีการยกมาใส่รถมานะครับ ยกมาแต่เราแยกบ้านออกมานะครับแล้วมาประกอบ ประกอบที่บ้านลูกค้าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้ว่าระหว่างขนส่งเนี่ยมันจะอาจจะโยกเยกโครงเครงอะไรแบบนี้นะไม่มีฮะเราแยกมาแล้วมาประกอบที่นี่นะครับนี่คือ อ่าฝั่งหลังรูปตัว L นะไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวเราจะพูดถึงตัวตัวตัวบ้านนะ แล้วก็เพื่อนๆดูนะครับ บ้านสองหลังนี้ความพิเศษมีอะไรบ้างครับก็คือหลังนี้ทำฝาฝาเฟียม เป็นเฟียมสายบัวนะครับทั้งในและนอกนะเฟียมสายบัวลูกกรงรอห้าแต่หลังนู้นนะฮะหลังใหญ่เหมือนกันนะครับอันนู้นก็คือฝาเฟียมเฉพาะประตูหน้าถังส่วนตัวเรือนบ้านนะเป็นฝาปะกลทั้งในและนอกผสมผสานเลยนะเราไปดูในบ้านดีกว่า นะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องช่างจะลงสีเดี๋ยวอาจจะบางบางส่วนนะ เขาเรียกว่าพื้นเป็นฝ้าเพราะเกิดจากการขัดไม้นะครับเนี่ยช่าง หัวหน้าช่างใหญ่ของทีมงานไพรัชทรงไทยนี่คือลงแบบลงสีลงเงาแบบมืออาชีพนะครับ นี่ตอนนี้ขัดหมดแล้วใช่ไหม อ่าพร้อมที่จะลงเงาอีกทีหนึ่งเราก็จบแล้วเดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วนะครับนี่คือ บันไดนะฮะความกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบกรอบในหนึ่งเมตรเดียวนะฮะแต่ถ้าลูกค้าต้องการเมตรห้าสิบนี่เราคุยกันได้นะไม่ใช่ว่าเราไม่ทำนะวันนั้นที่นครศรีธรรมราชลานสกานะ อันนั้นประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบหรือสองเมตรกิติจำไม่ได้รีวิวบ้านเยอะเกินนะฮะ ตัวการน้องหมาเราก็ทำเป็นรอห้านะครับรอห้าก็คือการทำบ้านสมัยเมื่อหลายโอ้โหหลายปีก่อนนู้นนะฮะรอห้าเป็นที่ขึ้นชื่อเลยครับเป็นความต้องการของเขาเรียกว่าคนมีสตังค์สมัยก่อนนะครับบันไดเนี่ยเราขึ้นมานะครับ ขึ้นมาทั้งหมด เจ็ดขั้นแล้วก็วนขวาอีกทีหนึ่งส่วนลูกกรงนะฮะหลังนี้เราบอกก่อนว่าความสูงของลูกกรงรอห้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบ เก้าสิบนะฮะขึ้นมาเก้าสิบนะฮะแล้วก็ชานพักตรงนี้ก็หนึ่งเมตรอ่ายี่สิบ นะครับแล้วก็วนขวามาอีกห้าขั้นบันไดอ่ะมาดูข้างในครับนะครับนี่คือ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ พื้นอาจจะเห็นเป็นฝ้าๆเดี๋ยวเราลงเงามันจะคมชัดไม่ต้องห่วง นะครับ อ้าวดูนะฮะ นี่คือประตูทางเข้าบ้านนะครับความสูงก็อยู่ประมาณสองเมตรนะครับ ส่วน ความกว้างของบานประตูกว่างละหกสิบเซนรวมแล้วก็หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับนี่ก็เรียกว่าหอนกหอนกคือประตูทางเข้าบ้านนะครับทำมีหลังคานะฮะไอ้สมโอ้โหบานประตูใช้ไม้แผ่นเดียวนะ บานประตูบอกก่อนว่าทางทีมงานไพรัชทรงไทยเนี่ยรับแกะบานประตูด้วยนะครับแต่หลังนี้เราไม่ได้แกะเราทำเป็นลวดลายนะครับทำเป็นเฟี้ยมสายบัวคือแผ่นเดียวยาวเลยเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิดครับอ่ะมาดูข้างในครับ นี่คืออ่าระเบียงนะฮะระเบียงทางเข้า ทางหน้าบ้านนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตรนะครับ แล้วก็ บานประตูบานประตูทางเข้าห้องนะครับก็เป็นประตูบานเฟี้ยม บานเฟี้ยมนะฮะนี่ฮะ บานเฟี้ยมหรือว่าหน้าถังอย่างที่เคยบอกนะครับนี่ประตูบานเฟี้ยมนะครับตั้งแต่มุมกล้องมาถึงตรงนี้นะครับก็คือแปดเมตรแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวเชื่อมด้วยอีกสองเมตรครับเป็นสิบเมตร นะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับนี่คือบ้าน อีกหลังหนึ่งที่กิตินะฮะ มาถ่ายทำแล้วก็มาหาข้อมูลเพื่อเป็นทางเลือกในการซื้อบ้านทรงไทยนะครับอันนี้คือบอกก่อนว่าผมไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้จริงๆเหตุผลก็คือ น้องช่างน้องตามสีเนี่ยเขาลงเงาไว้แล้วผมมาสายนะครับตรงนี้พื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ที่สองเมตรนะครับสองเมตรคูณแปดเมตรนะครับตรงนี้สองเมตรคูณแปดเมตรเราจะวางโซฟาเราจะวางอะไรแล้วแต่ได้หมดเลยให้เป็นห้องรับแขกหรือว่าถ้าเรียกกิติจะเรียกว่านอกชานทุกทีเลยข้างหน้าเป็นระเบียงข้างในเป็นนอกชานแล้วก็หลังคาที่เห็นเนี่ยเราก็จะเห็นโชว์แปร โจเขาเรียกโชว์ชันทันเขาคือเราไม่จะ ไม่ก็ได้อะไรไม่ตีกฝ้าเพดานหลังนี้ฮะนี่อยู่วัตถุประสงค์ของเจ้าของบ้านส่วนห้องนะครับห้องนี้ก็สามคูณสามนะห้องนอนห้องนอนที่สองนู่นอยู่นู่นนะฮะ สามคูณ อานุสามคูณห้าครับนะโอเคนะฮะอ่ะ เรามาดูส่วนที่เหลือครับอีกหลังหนึ่งนะครับอ่าตรงนี้นะครับ มุมตรงเนี้ยไปนู่นเลยท้ายสุดเลยผมไม่ผมไม่เดินไปนะผมสผมพยายามอ่ามันเปื้อนอีกอย่างหนึ่งช่างเขาทำเขาเรียกทำห้องน้ำคอนกรีตทำห้องน้ำแบบปูกระเบื้องกันอยู่ไอ้ส่วนเนี้ยบอกอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นส่วนของลูกค้าต้องการทำแบบนี้จริงๆนะครับส่วนตรงนี้ก็คือลึกไปห้าเมตรนะครับก็แบ่งอย่างนี้นะครับตั้งแต่มุมนี้ไปมุมนู้นนะฮะแปดเมตรนะครับสรุปว่าระเบียงตรงนี้ก็อยู่ที่สองเมตรคูณแปดเมตรนะครับท่านผู้ชม หลังนี้นะครับทั้ง ข้างนอกนะข้างนอกก็เป็นฝาฝาเฟียมสายบัว ตรงนี้ทางเข้าหน้าบ้านหน้าระเบียงก็เป็นเฟียมสายบัวมีอยู่อย่างเดียวที่เป็นปะกลก็คือภายในครับท่านผู้ชมนี่ฮะตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างเปิดไปข้างด้วยสองฝั่งนะฮะระเบียงตรงนี้ก็เป็นระเบียงรอห้านะครับลูกกรงรอห้านะครับอ่ะมาดูประตูทางเข้าครับประตูทางเข้านี้ก็ทำเป็นประตู ตัวจับนะฮะอ่วงจับนี่อย่างนี้ฮะนี่อกเรานะท่านผู้ชมก็ต้องคู่กับบ้านทรงไทยเปิดออกมานะครับอ่ะมาดูห้องนอนนะฮะห้องนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่ สามเมตรคูณแปดเมตรเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่มากนะครับเราจะทำห้องคืออยู่หลายคนอ่ะมี ห้องครัวหนึ่งอ่ะทำเป็นห้องครัวรับประทานอาหารหนึ่งทำเป็นห้องนอนสักสองห้องนอนใหญ่แล้วทำเป็นห้องรับแขกสักห้องหนึ่งได้หมดโอเคครับนี่คือบรรยากาศของอ่าห้อง ห้องนอนนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเอาแบบสั้นๆนะอ่าสั้นๆนะครับอ่ะมาดูที่สว่างสว่างหน่อยบ้านหลังนี้นะครับบ้านทรงไทยรูปตัว แอล นะครับ อ่า จะเรียกว่าทรงไทยหางปลารูปตัว แอล ก็ได้เพราะว่า เวลาเขาจะเรียกหางปลาให้ดูที่ปั้นลมปั้นลมจะหอยเป็นหางปลานะครับหน้ากว้าง หลังนี้กว้างถึงสิบเมตรลึกถึงเจ็ดเมตรแล้วก็หลังนู้นนะฮะหน้ากว้างแปดเมตรลึกถึง ห้าเมตรนะครับ มีอะไรบ้างครับมีบันไดทางขึ้นก็รวมไปเลยกับซุ้มหอนกหนึ่งซุ้มหอนกสองระเบียงแล้วก็ สองห้องนอนตามห้องครัวหนึ่งห้อง แล้วก็หนึ่งห้องรับแขกก็คือนอกจานที่ผมเรียกฮะเพราะปิดประตูหน้าถัง นะฮะเพื่อนๆ เห็นกิติใช้ศัพท์ผิดก็อย่าว่ากันนะครับเพราะเรียกตาม ที่เรียกนะครับอาจจะทำเป็นห้องรับแขกก็ได้นะฮะแต่บางคนนะคือมันเป็นบ้านทรงไทยนะแค่เปิดบานประตูบานเฟียมออกมาก็โล่งกว้างเลยครับนะรวมทั้งระเบียงด้วยก็วันนี้กิติและก็ทีมงานไพรัชทรงไทยมาส่งมอบบ้านในจังหวัดสระบุรีนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากที่ดูคลิปติดตามผลงาน ของทีมงานไพรัชทรงไทย เดี๋ยวไพรัชทรงไทยไปส่งที่ไหนแล้วกิติจะไปอัปเดตนะครับเอามาฝากนะครับว่าแต่ละจังหวัดที่ไพรัชทรงไทยไปส่งที่ไหนบ้างเดี๋ยวไม่นานครับไม่นานเราก็จะมีโหหลายเวอร์ชั่นเลยนะครับสร้างบ้านทรงไทยสักหลังหนึ่งก็ฝากผลงานเลยไพรัชทรงไทยซึ่งกิติรับประกันได้เลยว่าอยู่กับทีมงานไพรัชทรงไทยมาหลายปีนะครับตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยโหเราผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่หรอกแต่พออยู่นานๆเพิ่งรู้ว่าไพรัชทรงไทยเนี่ยเขาเรียกว่ารับผิดชอบต่อผู้บริโภคนี่สูงมากครับท่านผู้ชมนะครับ ตั้งหลังการขายและก่อนการขายต้องยกให้ทีมงานไพรัชทรงไทยเลยสร้างบ้านสักหลังไพรัชทรงไทยนะฮะไม้สักทองไม้สักใหม่นะครับวันนี้อีกวันหนึ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอจบคลิปก่อนข้อมูลดูซ้ำไปซ้ำมาได้วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ